เราเจอปลาด้วย ว้าว ปลาผู้ใหญ่แดง สระจับปลาครับ ว้าว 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 มีปลา ตกใจหมดเลย ไหน ปลาเอ๋ย ไปไหน อะไรอ่ะ ตัวเป็น จุ โอ้ โอ้ ว้าว จุ โอ้โห สองตัว สองตัว ตัวใหญ่มากเลย ตัวมันใหญ่มากเลย ว้าว ว้าว ไม่เคยจับปลานะ ไม่เคยจับปลา จับปลาไม่เป็นครับ ถ้าเป็นปลาดุกนี่ ว้าว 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 ทำไงล่ะ เขาจับเป็นไงอ่ะ ว้าว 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 สระน้ำออกก่อนใช่ไหม ว้าย ว้าย เอางี้ดีกว่า คั่นไว้เลย คั่นไว้ นี่แหละเป็นลูกของชาวนา แต่ไม่เคยทำนา โอ้ ไม่เคยจับปลา นี่ ได้ป่นอยู่นะ จะได้กินไหมนี่ วิดไปครับ วิด วิด ไป ไป ไม่รู้มีไหม ไหนอะ ว้าว ปลา ปลาข่อ ว้าว ว้าว นี่ ว้าว ปลาข่อ ปลาข่อ โอ้ ปลาข่อครับ ว้าว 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 อ่ะ อยู่นั่นละ เด้ มีไหม น้อย มันต้องมีสองตัว เราจะได้ป่น มีเยอะกว่านี้นะ ใจเย็น ใจเย็นบักหำ ไปไหนล่ะ ว้าว จับปลาไม่เป็นอยู่ จับปลาตัวแค่นี้ยังจับไม่ได้เลย ทำอะไรกินวะ อะไรอะ ไปไหนอะ ว้าว ปลาเข็ง ปลาเข็งกูยังจับไม่ได้เลย ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง นี่ ถึกเงี้ยงปลาดุก เดี๋ยว จับปลาจับยากขนาดนี้เชียวเหรอ นี่ ปลาข่อ ปลาข่อ ปลาข่อตัวเป็นๆ สามละ เฮ้ย อย่าเพิ่งมา อยู่นี่แหละ มีอีก มีอีก ไม่ต่ำกว่าสามตัว อุ้ย ได้สามตัว ตัวนี้ อุ๊ย เจ้า เอ๊ะ อยู่ไส อยู่ไสปลา อุ๊ย เจ้า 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 โอ้ย ตกใจหมด เอามึงให้ได้ เอามึงให้ได้ มึงอยู่ไหน ปลากูอยู่ไส อุ๊ย เจ้า นี่ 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 ตัวที่สาม นี่ เป็นๆ เลย ว้าว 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 นาข่อยตั๊วเนาะ ผู้ใดมาปักไว้ก็ซ่างตั๊วเนาะ มันก็เป็นนาข่อยเนาะ ข่อยก็จับแล้วเนาะ นี่ ว้าว ตัวที่สี่ ว้าว นี่ ตัวที่ห้า ต้องมีอีก ไปไหน ไหน ปลาเอ้ย ปลาเอ้ย ไปไสละ บ่ต้องจ่งละ ตัวที่หก นี่ ตัวที่หก มีอีกไหม ปลาเอ้ย โอ้ย นี่ ปลาเข็งน้อย เข็งน้อย ตกลงได้ปลาครับ มาหาหน่อไม้ได้ปลา นี่ครับ ปลา ปลาเหลือๆ นี่ ผลงานสระของพ่อ เขาสระปลาแล้วมันเหลือนะครับ ได้ปลาสี่ห้าตัว ว้าว